รายการบ้านธัมมะเป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านธัมมะนะครับพบกันเป็นประจำที่นี่ครับทุกเช้าวันพุธทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากรนรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการน้องธนากรนะฮะวันนี้มีอะไรดีๆจากมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นประเด็นธรรมะมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
ครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ท่านอาจารย์ได้ถามผู้ร่วมสนทนาครับว่าขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังลืมอะไรอยู่ครับ
กำลังลืมอะไรอยู่
ใช่ครับ
ถามกับผู้ที่ร่วมสนทนานั่นแหละฮะ
ใช่ครับว่าขณะนี้กำลังลืมอะไรครับ
โอ้แล้วผู้ร่วมสนทนาธรรมะไปถูกไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็คงจะต้องถามถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ว่าขณะนี้ครับ ท่านกำลังลืมอะไรอยู่นะครับ
อย่าเพิ่งเฉลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องไปฟังท่านอาจารย์สุจินต์ใช่ไหมครับในการอธิบายความเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าลืมอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
นะฮะอ่ะนอกเหนือจากลืมอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรอีกครับ
ก็เรื่องต่อมานี่นะครับ ก็เป็นเรื่องของโรคครับ
โรค
ทางกายนี่นะครับ ก็มีโรคหลายอย่างนะครับที่น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
แต่ทางใจเนี่ยครับ ก็มีโรคของทางใจนะครับ
อ๋อครับคือทางกายอาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆที่เรารู้จักแต่พอทางใจก็มีโรคเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะโรคที่เป็นโรคอย่างยิ่งเลยนะครับ โรคเน่าใน ซึ่งท่านอาจารย์ได้อุปมาไว้นะครับ
เน่าในใจเนี่ยหรือเปล่า
เน่าในครับ จะดูว่าเน่าในยังไงนี่
เออน่าสนใจ
ต้อง ต้องไปติดตามกันครับ
แล้วมีวิธีการรักษาด้วยไหม
มีครับ เป็นการรักษาถึงรากเลยครับ
นอกจากจะลืม <laughs> นอกจากจะลืมอะไรแล้วต้องดูตัวเองว่าเน่าในด้วยหรือเปล่านะ
เด็ดขาด ใช่ครับ
โอ้นี่ประเด็นน่าสนใจนะครับก่อนที่เราจะไปฟังการสนทนาธรรมะมีอะไรต้องทำความเข้าใจก่อนไหมในศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับธรรมะวันนี้
วันนี้นะครับ มีคำศัพท์แปลกมากเลยครับ ผมเองก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับ คำว่าวิญญาณจริยานะครับ
อืม
คำว่าวิญญาณจริยาเนี่ยครับ หมายถึงความประพฤติเป็นไปของจิต ในการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่นเป็นต้นเนี่ยนะครับ ในอเหตุกะจิต ซึ่งความละเอียดนะครับ จะต้องไปติดตามศึกษานะครับ
ครับ
ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาในช่วงสนทนาพระอภิธรรมครับ
ครับอ่ะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูซิว่าเราลืมอะไรกันหรือเปล่าเราเน่าในหรือเปล่าใช่ไหมฮะและจะมีวิธีการอย่างไรนะครับท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตและคณะวิทยากรรออยู่แล้วครับ
ครับ
คุณหมอลืมอะไรคะ คุณหมอลืมอะไร
ก็ ลืม หมายถึงลืมสติใช่ไหมฮะ
ลืมว่าเป็นธรรมะ ฟังมานานนะคะ เรื่องธรรมะ แต่ก็ลืมว่าเป็นธรรมะทุกครั้งที่สงสัย สงสัยเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นครับ
เป็น เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะรู้ว่าทุกอย่างที่มีจริงๆเนี่ยเป็นธรรมะ ก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่า สภาพนั้นๆเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ขณะนี้เองไม่ว่าจะ รู้ลักษณะของสภาพธรรมะอะไรนะคะ สภาพธรรมะนั้นเกิดแล้วดับ แต่เพราะไม่รู้เลยตั้งแต่นั่งฟังเนี่ย นะคะ ว่าแต่ละขณะเนี่ยเป็นธรรมะทั้งนั้น ก็ไม่รู้ว่าขณะนั้นน่ะธรรมะแต่ละอย่างที่มีนั้นเกิดและดับ แต่ถ้ากำลังรู้ลักษณะของสภาพธรรมะไม่ลืมนะคะ ที่จะรู้ว่าธรรมะมีลักษณะเฉพาะของธรรมะนั้นแต่ละอย่างเมื่อเกิดขึ้นปรากฏ ถ้าไม่ลืมขณะนั้นธรรมะนั้นดับ เพราะว่ามีธรรมะอื่นแล้ว อย่างเห็นอย่างนี้ค่ะ ก็มีลักษณะเฉพาะคือสามารถที่จะรู้แจ้งว่าสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นอย่างนี้ทางตาเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเป็นอย่างนี้ให้เห็นว่าเป็นอย่างนี้ แต่เวลาเสียงปรากฏลืมแล้วใช่ไหมคะ ว่าขณะนั้นไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยฟังเพื่อไม่ลืมที่จะเข้าใจความเป็นจริงของธรรมะ โดยที่ว่าไม่ลืมคือธรรมะเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ได้นะคะ ก็จะรู้ความจริง ของสภาพธรรมะว่าไม่มีสักอย่างเดียวที่เป็นเรา เห็นแค่เห็น สิ่งที่ปรากฏทางตาเพียงปรากฏให้เห็น เพราะฉะนั้นฟังแล้วฟังอีกนะคะ ก็คือเพื่อไม่ลืมความจริง ว่าความจริงเป็นอย่างนี้เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าที่เราสามารถที่จะมีปัญญาที่มั่นคงนะคะ ก็คือว่าคิดถึงว่า วันนี้นะคะ อกุศลเกิดเท่าไหร่นะคะ คุณหมอเป็นหมอมีโรคเยอะไหมคะ หรือไม่มีเลย ค่ะ
มีมากครับ
มีมากนะคะ
อ่า
ค่ะ มากแค่ไหน
อธิบายไม่ได้ฮะมาก
อธิบายไม่ได้ แต่จิตมีจริงใช่ไหมคะ
มีครับ
เป็นโรคไหมคะ
ก็เป็นโรค
ค่ะ โรคอกุศล โรคกิเลส โรคไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ ถ้าจะถามถึงเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้มีโรคเท่าไหร่ กี่โรค
มากมายฮะ
เห็นไหมคะ สามารถที่จะบอกได้ค่ะ ทางตาเป็นโรคแล้ว คือโรคไม่รู้ว่าเป็นธรรมะที่เพียงปรากฏให้เห็นแล้วก็ดับไป ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ที่กล่าวถึงเรื่องการสะสมก็คือว่าจิตเกิดขึ้นทีละหนึ่งขณะ จะซ้อนกันสองขณะไม่ได้เลยนะคะ ต้องจิตขณะหนึ่งปราดไปโดยไม่เหลือ อุปาททิติภังคะ อายุของจิตนะคะ ขณะเกิดไม่ใช่ขณะดับ ขณะที่ยังไม่ดับก็ไม่ใช่ขณะที่เกิดและดับ เพราะฉะนั้นย่อยที่สุดเล็กน้อยที่สุด เมื่อภังคขณะของจิตนะคะ ปราดไปไม่เหลือเลย จึงเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดได้ เมื่อวานนี้ค่ะ จิตนับไม่ถ้วนเกิดแล้วดับแล้วนะคะ โรคเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทีละหนึ่งขณะนะคะ ดับแล้วก็จริงค่ะ แต่สะสมสืบต่อในจิตขณะต่อไป ทำให้แม้ว่าจะหลับสนิทนะคะ ไม่มีอาการของโลภะโทสะโมหะ หรือว่ากุศลใดๆเลยก็ตาม แต่สิ่งที่สะสมมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะออกไปจากจิตได้เลย อยู่ที่จิตนะคะ แล้วก็เวลาที่มีปัจจัยที่จะเกิดเป็นอย่างไรนะคะ ก็เป็นปัจจัยให้สิ่งที่มีเชื้อนั่นแหละเป็นปัจจัย ให้เกิดโลภะ หรือว่าให้เกิดโทสะ หรือว่าให้เกิดการฟังธรรมะ หรือว่าให้เกิดการเข้าใจ ทั้งหมดสะสมอยู่ในจิตซึ่งเป็นนามธาตุ เป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่างใดๆเลย แต่คุณภาพหรือคุณลักษณะหรือสภาพของจิตเนี่ยค่ะต่างกันไป ตามการสะสม เพราะฉะนั้นคนที่มีความไม่รู้แล้วก็มีกิเลสมากๆนะคะ ก็ต้องต่างกับคนที่มีการฟังธรรมะ มีการเข้าใจเพิ่มขึ้น แล้วก็อกุศลก็เกิดน้อยลง กุศลก็เกิดเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะรู้จิตของเราได้ไหมค่ะ มีจิต ทุกคนมีจิต และเป็นจิตทั้งนั้นเลยค่ะ และจิตถ้าเป็นจิตก็คือว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของ บังคับบัญชาไม่ได้ เพียงแต่ไปยึดถือว่าเป็นของเราหรือว่าเป็นของเขา แต่จิตเป็นจิตเป็นธรรมะ ถ้ากล่าวถึงเฉพาะจิตนะคะ เราจะมีความเข้าใจจิตดีขึ้น ถ้าเราไม่คิดว่าจิตนั้นเป็นเรา หรือว่าจิตนั้นเป็นของเรา หรือว่าจิตนั้นเป็นจิตของคนอื่น ถ้าเพียงจิตทั่วๆไปนะคะ เราสามารถที่จะเห็นชัดว่าจิตเป็นธรรมะนะคะ เป็นนามธรรม เกิดดับสืบต่อตามการสะสม เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่มีใครไปบันดาล หรือไปยับยั้งได้ เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะ ก็มีจิตที่สะสมมาหลากหลายต่างๆกัน สุดที่จะประมาณได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะคะ มีการเพิ่มขึ้นของกุศลบ้างอกุศลบ้าง เพราะฉะนั้นโรคนะคะ ลึกไหมคะที่สะสมมา ในแสนโกฏกัปที่เห็นแล้วก็รักบ้างชังบ้าง เป็นเรื่องราวต่างๆที่คิดนึกว่ามีคนมีสัตว์มีสิ่งที่เที่ยง สะสมอยู่นอนเนื่องอยู่ในจิตค่ะ เหมือนโรคที่ร้ายแรงมากนะคะ เป็นพิษ แล้วก็ปรากฏให้เห็นบางกาละ อาจจะทำให้มีแผลตามตัวด้วยเชื้อของโรคนั้นนะคะ โดยที่ว่าคนที่เห็นภายนอกก็คิดว่าเป็นแต่เพียงแผลเล็กๆนะคะ อย่างผิวมะเร็งที่ผิวหนังเนี่ยนะคะ ข้างในลึกไหมคะ ลึกแต่ปรากฏ ลึกเอ่อใหญ่ไหมคะ
ก็ลึกอาจจะใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้
ค่ะ เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ แต่ต้องมีเชื้อที่อยู่ข้างใน รักษาภายนอก ไม่รักษาถึง มูลเหตุที่ทำให้เกิดโรคนั้นเนี่ยจะหายได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้ความจริงนะคะ ก็เพียงแต่ทำยังไงจะไม่มีโลภะ ทำยังไงจะไม่โกรธ ทำยังไงจะไม่เป็นอย่างนั้น ทำยังไงอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ได้รู้เลยว่านั่นไม่ใช่การรักษาที่แท้จริงค่ะ เป็นแต่เพียงการยับยั้งบรรเทา แต่ว่าไม่ได้ดับเหตุ คืออกุศลทั้งหลาย เพราะฉะนั้นบุคคลผู้เดียวนะคะ ที่สามารถที่จะรู้ถึงหนทางที่จะดับรักษา จิตเน่าใน ใช้คำว่าเน่าใน แสดงว่าภายนอกเนี่ยมองไม่ออกเลยใช่ไหมคะ เป็นแต่รูปที่เห็น และก็เวลาที่จะมีอกุศลเกิดขึ้น และก็มีกายวาจาปรากฏอาการของโรคนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงเนี่ย แค่นั้นน่ะน้อยแค่ไหนกับความเน่าในของจิต ซึ่งเต็มไปด้วยอกุศล เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงไว้เนี่ยค่ะ ก็เพื่อที่จะให้สามารถรู้ว่าเป็นธรรมะนะคะ ไม่ใช่เรา แต่ถ้ามีเรายึดถือเมื่อไหร่เราจะมีปัญญา เมื่อไหร่เราจะเป็นอย่างนั้น เราจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเป็นการสวนทางกับการที่จะเข้าใจธรรมะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ความแยบคายก็คือฟังแม้คำเดียว ก็ไม่ลืมว่าธรรมะเป็นธรรมะ ไม่ใช่ของใคร มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แล้วไม่เหลือเลย แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยด้วย จะต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะความไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าจะดับอกุศลนะคะ ก็คือว่าต้องมีปัญญาอย่างเดียว อย่างอื่นไม่สามารถที่จะไปดับเชื้อของอกุศลทั้งหลาย ซึ่งสะสมจนกระทั่งจิตเนี่ยเน่าใน เดี๋ยวก็ปรากฏเป็นแผลเล็กแผลน้อยผุพองขึ้นมาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าความจริงแล้วปัญญาเท่านั้นที่สามารถที่จะ ยังลึกลงไปถึงพืชเชื้อซึ่งเป็นอนุสัยกิเลสที่จะดับไม่ให้เกิดอีกเลยได้ เพราะฉะนั้นเวลานี้ค่ะที่สงสัยเพราะไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วเพราะลืม เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะคือเข้าใจจนไม่ลืม เป็นสัจจญาณ เป็นปัญญาที่สามารถรู้ความจริงซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คนที่มีความเข้าใจว่าขณะนี้เป็นธรรมะนี่ก็เริ่มรู้ว่าไม่ต้องไปหาธรรมะที่ไหนเลย เพียงแต่ลืมว่าเป็นธรรมะ ทั้งๆที่เห็นก็เป็นธรรมะ ได้ยินก็เป็นธรรมะ คิดก็เป็นธรรมะ แต่ลืมว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นการที่ฟังและมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เป็น สิ่งที่ผูกพันจิต และปัญญาและสังขารขันธ์นะคะ ให้อยู่ที่ลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏ เพื่อที่จะรู้ความจริงว่านั่นเป็นธรรมะ แม้ว่าเป็นธรรมะและได้ฟังธรรมะนะคะ เป็นอุปนิสยโคจระ โคจระคืออารมณ์ของจิตค่ะ หลากหลายมาก อารมณ์ที่เป็นอกุศลก็มี อารมณ์ที่จิตเสพ คือรู้อารมณ์นั้นด้วยกุศลจิตก็มี ที่เราพูดถึงการบริโภคกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็พูดถึงว่าบริโภคธรรมะหรือยัง ทางตาเห็นเนี่ยค่ะ แค่เห็นจิตเกิดขึ้นเห็น ไม่รักไม่ชัง ชั่วขณะหนึ่งนะคะ ตามกรรมที่ทำให้ต้องเห็น เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์เป็นสัตว์มีจิตเนี่ยค่ะ วิญญาณจริยาความประพฤติเป็นไปของจิตคือต้องดำรงภพชาติเพื่อที่จะมีการเห็นบ้างได้ยินบ้าง ได้กลิ่นบ้าง ลิ้มรสบ้าง รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสบ้าง คิดนึกบ้าง แล้วก็เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้างตามการสะสม เปลี่ยนได้ไหมคะ วิญญาณจริยา ความเป็นไปของจิต เกิดแล้วไม่ดำรงภพชาติไม่ได้ ดำรงภพชาติเพื่ออะไร ถ้าดำรงภพชาติไม่มีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส การคิดนึกเป็นไปได้ไหมในเมื่อสะสมมานะคะ ที่จะติดข้องในสิ่งที่เคยเห็นเคยได้ยิน และเมื่อเห็นอีกจะไม่ติดข้องได้ยังไง สะสมมาที่จะไม่รู้ สะสมมาที่จะติดข้อง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าถ้าไม่ลืมธรรมะ จะไม่สงสัยว่าขณะนี้เป็นธรรมะ แล้วก็จะเข้าใจธรรมะที่ขณะนี้รู้ว่าเป็นธรรมะ แต่ยังไม่รู้จักตัวธรรมะจริงๆเพียงแต่ฟังเรื่องของธรรมะในขณะที่ธรรมะก็เกิดและก็ดับอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้นะคะ การฟังธรรมะเพื่อเข้าใจค่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงสติปัฏฐาน ไม่ต้องไปคิดถึงโพชฌงค์ ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลยในเมื่อไม่ได้เข้าใจธรรมะคือสิ่งที่กำลังปรากฏตามลำดับขั้น เพราะฉะนั้นก่อนอื่นถ้ารู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ ก็ฟังแล้วก็มีธรรมะให้รู้ด้วยนะคะ ให้เข้าใจทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะค่อยๆเข้าใจขึ้น แล้วจะไม่สงสัยในการเจริญขึ้นของปัญญา ในการที่ใช้คำว่าสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐาน ไม่ใช่เพียงคำเพียงชื่อ แต่เป็นขณะที่กำลังรู้ลักษณะที่มีจริงๆ ที่ได้ฟังนะคะ สะสมเป็นอุปนิสยโคจระ จากการที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องของธรรมะพระธรรมที่ทรงแสดงทั้งหมดไม่รู้ว่ากล่าวถึงสภาพธรรมะที่มีจริงๆในขณะนี้นะคะ ก็เริ่มรู้ว่าทุกครั้งที่ฟังธรรมะ คือกำลังฟังให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้นะคะ แล้วก็วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย เมื่อวานนี้เป็นต้น อกุศลเกิดมากไหมคะ
มากครับ
ธรรมะที่ได้ฟังยังไม่ถึงความเป็นอารักขโคจระ หมายความว่าฟังจนกระทั่ง รักษาจิตไม่ให้เป็นอกุศลได้
ไม่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะไปพูดถึงความสงสัยหรือยังมีความไม่รู้ในเรื่องของสภาพธรรมะในเรื่องของจิตแม้ว่าขณะนี้มีนะคะ ก็คือว่าก็เป็นธรรมะทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นการฟังก็จะทำให้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งนะคะ พระธรรมที่ได้ฟังเนี่ยค่ะ คุ้มครองรักษา ให้อกุศลจิตไม่เกิดและกุศลจิตเกิด จากการที่กุศลจากการที่อกุศลจิตเกิดบ่อยๆนะคะ เห็นอะไรก็ไม่ชอบใจใช่ไหมคะ เสียงอย่างนั้นก็ไม่ชอบ กลิ่นอย่างนี้ก็ไม่ดี อาหารนั้นก็ไม่อร่อย ร้อนไปเย็นไปอะไรสารพัดอย่างใช่ไหมคะ ไม่ได้มีธรรมะที่ได้ทรงแสดงไว้อารักขาคือรักษาจิตไม่ให้เป็นอกุศลเลย แต่จากการที่ฟังเข้าใจก็รู้ว่าเป็นธรรมะเพียงชั่วคราวค่ะ ใครบังคับไม่ให้เกิดได้ จะร้อนจะหนาวจะสุขจะทุกข์ก็คือมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรที่เป็นของใครจริงๆ เพียงแต่มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป และขณะนี้ก็เป็นจิตแต่ละจิตนะคะ ที่ได้สะสมมาที่ฟังธรรมะ และเวลาที่กุศลจิตเกิด เพราะเข้าใจธรรมะเนี่ยจะรู้ได้เลย นะคะ พระธรรมทำให้อารักขาจิตไม่ให้เป็นอกุศล แต่ให้เป็นกุศลจนกว่า นะคะ จะผูกพันสภาพธรรมะที่เป็นเจตสิกทั้งหลายที่เป็นสังขารขันธ์ เช่นสตินะคะ ให้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ไม่ว่าในขณะไหนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการเจริญขึ้นของธรรมะเนี่ยค่ะ ต้องเป็นตามลำดับ จากการฟังนิดเดียวแล้วก็ถามหาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยังไง ในเมื่อขณะนี้เป็นธรรมะ แล้วก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจธรรมะว่าเป็นธรรมะ พอที่ เพียงแค่ อารักขาจิตไม่ให้เป็นอกุศลยังเป็นไม่ได้เลย เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เน่าไปเท่าไหร่ นะคะ จิต และก็เป็นแผลผุ พองกว้างใหญ่เล็กน้อยแค่ไหน ก็ไม่รู้เลย มีแต่โลภะที่อยากจะไม่มีอกุศล และก็อยากจะมีปัญญา ซึ่งขณะนั้นก็เป็นธรรมะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ปัญญาด้วย ขณะที่อยากหรือต้องการขณะนั้นไม่ใช่ปัญญา ถ้าเป็นปัญญาต้องรู้ตามความเป็นจริงว่าธรรมะเป็นธรรมะ อกุศลเกิดแล้วใครเปลี่ยนได้ อกุศลก็เป็นธรรมะ มีเหตุปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะไม่ว่าจะฟังนะคะ เรื่องอะไร เข้าใจสิ่งที่กำลังได้ฟัง ให้ชัดเจนถูกต้อง แม้แต่คำว่าพละ แม้แต่คำว่าอุปะ ทุกคำหมดค่ะ ไม่ใช่ว่าเพียงเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วฟังแล้ว ถ้าเข้าใจแล้วคือเข้าใจสภาพที่กำลังเป็นอย่างนั้นในขณะที่สภาพนั้นปรากฏ นั่นจึงจะชื่อว่าเข้าใจธรรมะ แต่ขณะนี้เพียงแต่ฟังเรื่องธรรมะมากมายนะคะ ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง อยากจะรู้ตรงนั้น สงสัยตรงนี้ อยากจะเข้าใจช่วยให้คนอื่นตอบให้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่าไม่ใช่ปัญญาของเราเองตามลำดับ ซึ่งก็ไม่เป็นประโยชน์นะคะ ถ้ายังคงเป็นปัญญาของคนอื่น เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเพื่อเป็นความเข้าใจจากการฟังจริงๆ
ความเจริญด้วยปัญญาเลิศกว่าความเจริญทั้งหลาย มีความเจริญด้วยญาติด้วยโภคะด้วยยศ จะกราบเรียนท่านอาจารย์ถึงความเจริญด้วยปัญญาที่เลิศกว่าความเจริญทั้งหลายค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะว่าสิ่งอื่นไม่สามารถที่จะติดตามไปได้นะคะ แล้วก็ตามความเป็นจริงที่เราเข้าใจว่าเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญก็ไม่พ้นจากสิ่งที่ปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเพียงชั่วคราวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะมีความเข้าใจถูกความเห็นถูกนะคะ ชาติต่อไปก็ต้องมีการเห็นการได้ยิน แล้วก็ค่อยๆเข้าใจสภาพที่กำลังเป็นจริงในขณะนี้ได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าการที่เราจะมีลาภคือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเพียงชั่วคราวแล้วก็ไม่มีปัญญา
ท่านอาจารย์พูดถึงไม่ว่าจะเป็นโภคะยศหรือว่าลาภทั้งหลายเนี่ย ซึ่งถ้าผู้ที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรมจะไม่ทราบว่าเป็นเพียงแต่สิ่งที่ปรากฏทางตาค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นผลของกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่เราได้รับ ผู้ที่ศึกษาจะทราบได้อย่างไรคะท่านอาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แล้วก็ไม่ได้นำมาซึ่งความเจริญของปัญญาเลย
ค่ะ ต้องเข้าใจถูกนะคะ ในสภาพธรรมะที่มีจริงที่กำลังปรากฏ ไม่ใช่เพียงแต่รู้ชื่อหรือเรื่องหรือว่ารู้เรื่องค่ะ แต่ต้องรู้ว่าการศึกษาธรรมะคือมีธรรมะให้ศึกษา คือให้เข้าใจถูกในขณะที่สภาพนั้นๆกำลังปรากฏ มิฉะนั้นก็ศึกษาเรื่องราวแต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะที่ปรากฏว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ ศึกษาคือสามารถเข้าใจสิ่งที่มีจริง แล้วก็ค่อยๆเข้าใจว่าเป็นธรรมะ จนกระทั่งสามารถที่จะรู้ได้นะคะ ว่าแท้ที่จริงถ้าไม่มีสภาพธรรมะเหล่านี้เลย อะไรๆก็ไม่มี แม้แต่สิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญเป็นสุข ก็ต้องเพราะมีตามีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจที่คิดนึกนั่นเอง
ท่านอาจารย์ถ้าผู้ที่ไม่มีปัญญาเนี่ยมักจะติดข้องในรูปที่สวยในเสียงที่ไพเราะ แต่ไม่รู้ว่าการเห็นการได้ยินเป็นผลของกุศลกรรมค่ะ
ค่ะ ก็จะรู้เร็วๆ ว่าเป็นผลของกุศลกรรม โดยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากรู้ในสิ่งอื่นที่ไม่ใช่สิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะพูดถึงคำอะไร มีจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงคือเดี๋ยวนี้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงกรรม กรรมมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนี้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงผลของกรรมก็คือว่าผลของกรรมมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนี้หรือเปล่า ก็คือให้เข้าใจสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่เพียงแต่ เรื่องราวว่าเมื่อมีกรรมก็ต้องมีผลของกรรม การรับผลของกรรมก็ขณะนั้นขณะนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะเป็นอะไร นี่คือต้องรู้ลักษณะของสภาพที่มีจริงๆ ไม่ใช่ไปจำชื่อนะคะว่าเห็นเป็นวิบากเป็นผลของกรรม แต่สภาพธรรมะที่กำลังเห็นเนี่ยเป็นวิบากเพราะอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมจึงเป็นวิบาก
เพราะว่าถ้าศึกษาเรื่องของจิตเนี่ยนะคะ เราก็จะพอทราบได้ว่าจิตนั้นมีสี่ชาติ ก็คือมีชาติที่เป็นกุศล อกุศล วิบากกิริยา ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าขณะใดนะคะ จิตเป็นชาติวิบาก ซึ่งเป็นผลของกรรม และขณะใดนะคะ จิตนั้นเป็นกรรม ก็คือหมายถึงจิตที่เป็นกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมที่จะให้ผลเป็นวิบากข้างหน้าเนี่ย เราก็จะไม่ทราบว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็มีขณะที่เป็น จิตที่กำลังรับผลของกรรม แล้วก็ขณะใดเป็นกรรมที่จะให้เกิดผลข้างหน้าด้วย ซึ่งเมื่อตอนเช้าท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจนะคะ ระหว่างเห็นกับคิด ซึ่งขณะที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็เป็นผลของกรรม แต่หลังจากเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คิดด้วยกุศลจิต หรืออกุศลจิต ขณะนั้นก็ไม่ใช่เป็นผลของกรรมแล้ว แต่จะเป็นปัจจัยให้ทำกรรมได้ในอนาคตค่ะ
ถ้าถามว่าขณะนี้นะครับลืมอะไรกันหรือเปล่านะครับลืมครับว่าขณะนี้เป็นธรรมะครับเพราะว่าสภาพธรรมะขณะนี้ก็มีแล้วก็กำลังปรากฏด้วยนะครับแต่ก็ลืมที่จะ
อืม
รู้ตามความเป็นจริงนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ต้องต้องอะไรต้องเตือนเตือนตัวเองฟังตัวเองศึกษาธรรมะ
ต้องฟังศึกษาใช่จนกว่าจะมีกำลังที่จะสามารถระลึกได้ตามความเป็นจริงนะครับ
อืมครับอ้าวส่วนเน่าใน
ส่วนเน่าในนี่นะครับเป็นโรคของอนุสัยกิเลสครับซึ่งสะสมนอนเนื่องอยู่ในจิตสันดานของหมู่สัตว์นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีกันทุกคนเลยครับจะสามารถ
อืม
รักษาอย่างอย่างรากลึกแล้วก็เด็ดขาดเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นปัญญาที่สามารถรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงครับเพียงแต่การยับยั้งการบรรเทากิเลสเนี่ยนะครับไม่สามารถจะรักษาโรคนี้ได้เลยนะครับ
อืม อืมครับอ่ะเอาละครับส่วนเรื่องของความเจริญด้วยปัญญานั้นเลิศกว่าความเจริญทั้งหลายคงชัดเจนอยู่ในในในความหมายอยู่แล้วแต่จะสรุปสักนิดไหมตรงนี้
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าความเจริญอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญหรือความสุขต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นความเจริญเพียงชั่วคราว
อืม ครับ
แต่ว่าปัญญาเนี่ยครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สะสมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้าครับ
ครับเพราะว่ามียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมละเสื่อมลาภนะครับอ่ะรายการยังไม่จบเดี๋ยวเราต้องพักกันตรงนี้สักครู่ก่อนนะกลับมาช่วงหน้ายังคงมีประเด็นธรรมะต่างๆให้เราได้ติดตามกันต่อครับ
ใช่ ครับ ครับผม